เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
ครับแล้วหมุนครับหมุนหมุนคุณยาย
ในบ้านนี่ก็มีมุมสวยๆอยู่เนาะยายเนาะ
นั่นไง นี่ไงคุณยายท่านเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับเราเอาคุณยายลงไปถ่ายข้างล่างไม่ได้แล้วแสงน้อยมากๆเราก็เลยต้องพยายามหาแสงที่พอมีในบ้านในการถ่ายนี่เป็นความพยายามของทีมงานพวกเราที่จะให้คุณยายมีรูป สวยๆนะครับตอนนี้ทีมงานก็เลยเรามาเจอแสงผ่านหน้าต่างตรงนี้ลงมาตรงนี้
แล้วบอกถ่ายกลับมาชาได้
สวยพอได้
อีแม่พอนี่
แม่
โอเค
นะ
นั่งหลังตรงเลย
อู้สวยอ่ะ
แม่ยิ้มคือกองเจ้ายิ้มคือกองเลยยิ้มเลย
จ้ายิ้มนะคุณแม่ยิ้มยิ้ม
คนไทยเนอะพอคนไทยฮะแล้วก็ยิ้มเนอะ
ยิ้มเหลือยิ้มผมรอคุณแม่ยิ้มอย่าง
ยิ้ม แม่ยีเขี้ยวแม่
ยี่เขี้ยวอีแม่ยี่เขี้ยว
เดียว
ยีเขี้ยว
ยี่เขี้ยว
ยีเขี้ยวเจ้ายีเขี้ยวแม่
ยี่เขี้ยวเลย
ยีเลยแบบเป็นยัง
ยิ้มเลย
ยิ้มเยอะๆยิ้มเยอะๆยิ้มเยอะๆโอ้สวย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 มากแกสวยมากมากเลย
ยิ้มครับ
โอ้ปากสีชมพูสวยงาม
โอเค
ได้แล
ใครหัวเล้ย
ขนาด
วเสร็จแล้ว สายตาคุณยายดีไหม
ดีค่ะสายตาดี
ดีค่ะเพราะว่าหนูดูแล้วแกเราให้แกมองตรงไหนแก
โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะลูก
โจ้ย
เดี๋ยวระวังคุณยายล้มนะเดี๋ยวเอารูปให้คุณยายดูก่อน
เรียบร้อยแล้วแม่พอรูปนะนี่แม่พอตะกล้องเลยเจ้า
มาหาก็ได้เลย
นี่ นี่สวยไหมครับ
สวยนะ
นี่
แม่ก่อนแม่อ้วน
เมื่อก่อนไม่อ้วน
ก็ถ่าย